เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ พบกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญนะคะ ทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งหลังข่าวต้นชั่วโมงถ้าไม่ติดภารกิจในเรื่องราวของการถ่ายทอดการประชุมนะคะ และวันนี้ดิฉันมาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณธนภัทรคะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินท่านมณเฑียรเจริญผลนะคะได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวิสัยทัศน์ในการบริหารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งก็มีมุมมองแล้วก็มีวิธีการดำเนินงานในหลายๆเรื่องนะคะวันนี้ก็จะเป็นภาคต่อของสัปดาห์ที่แล้วค่ะเป็นยังไงคะ
ครับวันนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องสำคัญที่เรายังคุยกันค้างไว้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับทิศทางในการบริหารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินให้ไปสู่เป้าหมายและสิ่งที่ท่านผู้ว่าคิดว่าสตงจะเป็นอย่างไรและก้าวไปสู่จุดไหนในอนาคตนะครับ
และในวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันต่อเป็นภาคต่อของสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ได้คุยกับท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
ครับ
แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินท่านมณเฑียรเจริญผลอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของงานนะคะหลายๆงานเนี่ยบางทีประชาชนก็ให้ความสนใจค่ะยิ่งตอนนี้โครงการ Digital Wallet กำลังมาเชื่อว่าสตง.คงทำงานหนักแน่และประชาชนก็อยากจะรู้ด้วยล่ะว่าโครงการนี้ฉันจะได้เงินไหมในขณะเดียวกันเขาใช้เงินกันถูกวิธีหรือเปล่าอย่างกรณีแบบนี้ค่ะมันก็เหมือนกับเป็นการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมภาคประชาชนเข้ามานะคะเราจะเผยแพร่ผลการตรวจสอบในเรื่องราวที่ประชาชนสนใจตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
คืออย่างนี้ครับ ต้องเรียนท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังให้รับทราบอย่างนี้ครับ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเวลาสตงทำงานเนี่ย เราก็จะทำงานเหมือนคนปิดทองหลังพระ
ค่ะ
ทำงานไป คนสตงก็ทำงานไปนะครับ แล้วก็ เจอทุจริตก็ส่งปปช.ไป นะครับ ผลการ ทำงานของเราก็รายงานสภาไป เราก็เลยเล็งเห็นว่าถ้าเราทำอยู่อย่างนี้เนี่ย ประชาชนอาจไม่เห็นว่าสตงทำอะไรอยู่นี่เรื่องที่หนึ่งอันที่สองคือผลการตรวจสอบบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ที่ประชาชนเขาต้องควรจะรับรู้ เรื่องที่3ผลการตรวจสอบบางเรื่องมันอาจเป็นมาตรการป้องกันว่าเราตรวจอย่างนี้เจออย่างนี้นะต่อไปอย่าทำอีกนะเนี่ยอย่างเงี้ยด้วยความคิด3เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากผมก็เลยแต่งตั้งโฆษก ของสำนักงานการตรวจแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรก นี่เป็นครั้งแรกที่สตง.ตั้งโฆษกสำนักงานการตรวจแผ่นดิน
ค่ะ
วิธีการตั้งของเราเราตั้งโฆษกและคณะทำงานทั้งหมดโดยปัจจุบันเนี่ยเรามอบท่านรองสุทธิพงศ์ รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับท่านเป็นคนดูแลเรื่องโฆษก โดยมีท่านผอ.สำนักประชาสัมพันธ์
ค่ะ
นะสำนักต่างประเทศเนี่ยเป็นรอง แล้วนอกจากนั้นสตง.มีทุกจังหวัดแต่มี15ภาคแล้วก็ตั้งทีมงานที่อยู่ที่ภาคเนี่ยเป็นทีมงานโฆษกทั้งหมด เพื่อให้เผยแพร่ผลการทำงานสตง.หรือ มีเรื่องอะไรสำคัญที่เราไปตรวจเจอเราก็จะได้เผยแพร่ทีมงานโฆษกปัจจุบันเนี่ยก็ประกาศเปิดตัวไปแล้ว ประมาณสัปดาห์ที่3ของทุกเดือนเขาก็จะเอาเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยที่สตง.ตรวจพบทั่วประเทศเนี่ย มารายงานให้กับประชาชนได้รับทราบว่าเอ้ยสตง.ที่ผ่านมาเนี่ยใน1เดือนเนี่ย ได้มีการตรวจสอบอะไรไปบ้าง นะครับและเรื่องอะไรเป็นเรื่องสำคัญบ้างประชาชนให้ความสนใจเรื่องอะไร
ค่ะ
อันนี้ทีมงานโฆษกที่เรามีเนี่ย ก็จะทำหน้าที่เผยแพร่นั้น ปัจจุบันเนี่ยเราตั้งทีมโฆษกอาจจะเป็นการแถลงอยู่ที่ส่วนกลางในอนาคตเราก็จะขยายไปที่ภาคที่จังหวัดเพื่อให้ทุกคนผู้สื่อข่าวหรือประชาชนสามารถไปดูได้ที่แหล่งเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากทำในปัจจุบันเพื่อเป็นการเผยแพร่ข้อมูลจากการตรวจสอบที่สำคัญนะครับให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กล่าวมา
อืมค่ะก็จะเห็นสตงใน เชิงรุกกันมากขึ้นนะคะนอกจากเดิมมันเป็นแบบเชิงรับแล้วก็ตอนนี้สตงก็มีบทบาทเป็นที่ปรึกษาแล้วพอออกแอปพลิเคชันมาเนี่ยก็ถือว่าสะดวกเลยล่ะสำหรับหน่วยรับตรวจทั้งหลายทั้งปวงในการที่จะปฏิบัติหน้าที่นะคะแสดงว่าอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงไปไหมเนี่ย
ใช่ อนาคตนะครับ ต้องมองว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการมีทีมงานโฆษกถึง 15 ภาคเนี่ยครับ
ค่ะ
จะทำให้การเปิดเผยข้อมูลหรือการเผยแพร่ผลการตรวจสอบเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกต้อง เพราะว่าโฆษกที่อยู่ทั้ง 15 ภาคครับก็จะมีความรู้ในเรื่องที่จะเปิดเผยเนี่ยในเรื่องผลการตรวจสอบเนี่ยอย่างแท้จริงก็ทำให้การเปิดเผยเป็นไปอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งโฆษกสตงเป็นเรื่องใหม่และก็เรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เราจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป เดี๋ยวเราจะเชิญท่านโฆษกมาสัมภาษณ์นะครับในเทปต่อๆไปนะครับ
ดีค่ะ
ทีนี้ในวาระการดำรงตำแหน่งของท่านผู้ว่า 6 ปีนี้ครับ ตอนนี้ 2 เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
อนาคตท่านผู้ว่ามองสตงเป็นยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับเรามองว่า ในการทำงานของเราเนี่ย เราทำยังไงถึงจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือกับหน่วยรับตรวจได้ นี่คือสิ่งสำคัญนี่เรื่องที่1เรื่องที่2เราทำยังไงถึงจะตรวจสอบได้ครอบคลุมและทันการ นะตรวจสอบได้ครอบคลุมหน่วยงานจริงๆเนี่ยเรามีหน่วยงานที่เราต้องตรวจเนี่ย 78,000 กว่าหน่วย
ค่ะ
แต่คนของสตง.มีประมาณ 3,400 คน แล้วเวลาไปตรวจก็ต้องไป2คนเพราะนั้นเนี่ยถ้าเห็นปริมาณของหน่วยงานเนี่ยที่เราต้องตรวจ 78,000 กับคน
อืม
3,400 เนี่ยจริงๆมันน้อยมากที่จะตรวจสอบหน่วยงานและเงินงบประมาณอีก 3.48 ล้านล้านนี่คืองบประมาณของประเทศนะกับหน่วยที่เราต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้อัตรากำลังโดยใช้คนไปตรวจทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีทางที่จะครอบคลุมและทันการได้แน่นี่คือสิ่งที่ผมก็เห็นปัญหานี้มาตลอดนะครับเรื่องที่3คือในการตรวจเนี่ยเราก็มีปัญหาเรื่องการใช้ดุลพินิจพอสมควรในการทำงานที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหน่วยรับตรวจหลายๆหน่วยบอกทำไมสตง.เวลาตรวจทำไมถึงตรวจไม่เหมือนกันดุลพินิจต่างกันนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของผมเนี่ยชัดเจนมากว่าเราจะปรับเปลี่ยนผ่าน การทำงานของเราจากรูปแบบเดิมๆที่ผ่านมานะครับ108 ปีที่ผ่านมาเราจะก้าวย่างไปสู่การตรวจสอบโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มาช่วยในการทำงานของเรานี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ยโดยรับตรวจที่มีเยอะเราไม่สามารถตรวจได้หมดเราไม่สามารถตรวจงบประมาณ
อืม ค่ะ
3.48 ล้านล้าน ได้หมด
ได้ทุกอนูเนี่ยไม่สามารถอา
นี่ไม่ได้ เราก็เลยคิดว่าเอาละถ้าอย่างนั้นเราจะใช้ระบบ e-audit
ค่ะ
เนี่ยระบบเปลี่ยนผ่านโดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในการตรวจสอบโดยเรากำลังทำ MOU ที่สำคัญสำคัญกับหลายๆหน่วยงาน
ค่ะ
เพราะจริงๆในการตรวจสอบของเราเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันอยู่ที่หน่วยงานต่างๆเช่นงบประมาณ
อืม
3.48 ล้านล้านเนี่ย ถ้าสตง.สามารถดูได้ว่าไอ้ 3.48 ล้านล้าน ไปที่กระทรวงแต่ละกระทรวงเท่าไหร่ แต่ละกระทรวงไปที่กรมเท่าไหร่แต่ละกรมเท่าไหร่ภาพนี้เราจะมองเห็นภาพของเงินงบประมาณเริ่มต้นจากสำนักงบถ่ายไปที่ไหนกระทรวงทบวงกรมไหน
อืมเห็นเป็นก้อนเลยอา
จะเห็นทั้งหมดของเงินทั้งหมด
ค่ะ
3.48 ล้านล้านบาท
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปเชื่อมโยงข้อมูลกับสำนักงบ กับโครงการ e-budgeting ของสำนักงบอันนี้เซ็น
อืม
MOU กันไปแล้ว
ค่ะ
กำลังเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบ e-audit เรากำลังไปทำ MOU กับกระทรวงการคลัง
ค่ะ
เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลของกระทรวงการคลังไม่ว่าจะเป็นGFMIS
อืมกรมบัญชีกลางอืม
e-procurement ในการจัดซื้อจัดจ้าง
ค่ะ
เพื่อให้มาดูว่าแต่ละกรมเนี่ยได้ไปใช้ในการดำเนินการเบิกจ่ายไปเท่าไหร่ในแต่ละกรม
อืมค่ะ
ไปดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอย่างไรในแต่ละหน่วย อันนี้ให้เห็นภาพว่าเราจะเห็นเงินตั้งแต่ต้นไปจนถึงขั้นตอนการเบิกจ่าย เราก็เป็นห่วงว่าไอ้งบประมาณเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นภาพท้องถิ่น เรากำลังไปทำ MOU กับกระทรวงมหาดไทย เพื่อไปเชื่อมโยงกับโครงการ e-LIAS กระทรวงมหาดไทยในการเบิกจ่ายเงินของท้องถิ่นเพื่อให้มาโยงข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่เป็นหน่วยงานกลางทั้งหมด มาเชื่อมโยงกับเราเพื่อให้เห็นภาพว่าเงินทั้งหมดในประเทศเราจริงๆแล้วมีเท่าไหร่
ค่ะ
ใช้จ่ายอะไรไปบ้างในสุดท้ายเกิดผลสัมฤทธิ์ประสิทธิภาพอะไรบ้าง เนี่ยคือการทำงานที่เป็นงานใหม่ของเรานอกจากนั้นเราจะไปเชื่อมโยงกับกรมธนารักษ์ ที่ราชพัสดุ
อือ
กับกรมศุลกากร
ฮึ
นะครับกับกรมที่ดินนี่คือเป้าหมายกับจิสด้า นะเนี่ยพวกนี้เราก็จะไปเชื่อมโยงข้อมูลอย่างนี้เนี่ยกับเขาไปเชื่อมโยงข้อมูลกับสพร
อืม ค่ะ
นะ DGA เนี่ยแหละนะซึ่งจริงๆเราร่วมมือกันมานานแล้วนะครับไปเชื่อมโยงกับข้อมูลพื้นฐานพวกนั้นเพื่อเอาข้อมูลทั้งหมดที่มันควรจะมีใช้ในการตรวจสอบมาอยู่ในโครงการ
ค่ะ
e-audit ของเรานี่คือสิ่งที่เราจะทำให้มันเกิดข้อมูลที่เพียงพอในการใช้วิเคราะห์ ในการทำงานว่าในการทำงานที่จะใช้ตรวจสอบโดยคนของเราเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ ในเรื่องการวิเคราะห์ในการทำงานในการเห็นภาพทั้งหมดในการทำงาน เราหวังว่าเมื่อครบปี 70 เราจะมีข้อมูลเพียงพอมีระบบที่ดีเพียงพอข้อมูลที่เพียงพอที่เราตรวจเจอซ้ำบ่อยๆมันก็จะมาเป็น AI ให้เราทำงานตรวจสอบเบื้องต้นข้อมูลเข้ามาเครื่องก็จะสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าอันเนี้ยมีข้อมูลผิด ถูกเมื่อเรามีข้อมูลเพียงพอระบบ AI ก็จะกลับมาช่วยทำงานตรวจสอบก็จะลดในการทำงานของเจ้าหน้าที่เราลงไปนะครับอันนี้คือให้เห็นภาพในการทำงานในอนาคตพอครบปี 70 ภาพเราก็จะเป็นแบบนี้ ครับนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็เจ้าหน้าที่เราพอใช้ระบบในการทำงานเนี่ยเขาก็สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา ในการปฏิบัติงาน
อืม
ครับ
โดยใช้ระบบเนี่ยซึ่งดึงลงมาใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาในการทำงาน และที่สำคัญข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลที่มาจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
ก็จะการทำงานมีมาตรฐานการทำงานของเราอยู่ในระบบ e-audit ก็จะทำให้ลดการใช้ดุลพินิจนี่คือการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุในการทำงานถึงจะตรวจได้ครอบคลุม
อืม
มีการลดการใช้ดุลพินิจ ลงไปทำงานให้รวดเร็วทันการให้คนเห็นรายงานของสตง.คุณค่ารายงานของสตง.ว่ารายงานสตง.เนี่ยออกไปมีความน่าเชื่อถือและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
โอ้ค่ะตรงนี้น่าสนใจค่ะเพราะว่าดุลพินิจเนี่ยถ้าเป็นโดยคน3คนก็บางทีดุลพินิจไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่ามีเกณฑ์มาตรฐานที่ชัดเจนขึ้นมานะในการที่จะจัดการไม่อย่างนั้นก็คือแล้วแต่ว่าเธอจะโชคดีหรือไม่โชคดีเจอคนตรวจที่ดีใจร้ายหรือใจดำอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ถูกต้อง อ่า
ใช่
แต่มันก็จะมองอย่างนั้นกันไป
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เนาะ ค่ะเราก็ยังมีอีกเรื่องนึงน่าจะฝากถึงหน่วยรับตรวจเพราะว่าเวลาถึงเทศกาลที่จะต้องตรวจงบประมาณกันบางทีบางคนก็กลัวนะกลัวสตง.ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นแต่จริงๆแล้วเราก็เน้นย้ำกันหลายครั้งหลายหนว่าไม่ต้องกลัวให้มองว่าสตง.เป็นเพื่อนเพราะว่าท่านจะต้องทำถูกให้เป็นนิสัยและต่อไปมันจะกลายเป็นนิสัยจริงๆทำได้ปรึกษาได้ให้เป็นเพื่อนคู่คิดกับเราไว้ต่อไปในอนาคตท่านอยากมีอะไรที่จะบอกกับหน่วยรับตรวจในการที่เขาจะต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นตอนก่อนที่เขาจะต้องถูกตรวจนะคะกับตอนที่เขาต้องโดนตรวจนะคะ
ใช่
ผมอย่างนี้ครับผมกำลังจะบอกว่า สิ่งที่หน่วยรับตรวจแต่เดิมเนี่ยคือเห็นว่าสตง.เข้าไปเนี่ยมันเหมือนตรวจสอบจับผิด นั่นคือสิ่งที่มันยึดติดกันมาตลอด แต่พอปีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญของเราว่าด้วยการทำดินปี 2561 ภาพพจน์สตงจะเปลี่ยนไป นะครับจากการที่ตรวจแล้วเอ้ยเขามีพฤติกรรมน่าสงสัยให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงถ้าผิดวินัยก็ให้ดำเนินการทางวินัยนั่นคือภาพก่อนปี
ค่ะ
61 หลังกฎหมายปี 61 เนี่ยภาพเราจะเปลี่ยนไปว่าถ้าสมมุติเราเข้าไปตรวจเนี่ย แล้วพบว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ยผิดกฎหมายระเบียบนะ ผิดกฎหมายระเบียบแต่ไม่มีเจตนาทุจริต แล้วการกระทำเขาเนี่ยเป็นเกิดผลดีไม่ได้ทำให้รัฐเสียหายอย่างนี้เนี่ยภาพสตงก็จะออกไปเชิงแนะนำตักเตือน
อืม
เพื่อให้เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดมากกว่าซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราใช้คำว่าตรวจสอบแบบกัลยาณมิตร
ค่ะ
คือตรวจสอบแบบ ถ้าทำผิดนะก็เตือน ให้แก้ไขซะ
แก้ไขยังไงให้ถูกต้องอืม
ซึ่งภาพอย่างนี้เนี่ย มันผมคิดว่ามันจะเป็นมุมมองที่ดีสำหรับหน่วยรับตรวจ ว่าที่เราทำเนี่ยเราไม่รู้มันถูกหรือมันผิด
ค่ะ
เราไม่ได้มีเจตนาทุจริตเราไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายแต่เราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยทำแล้วมันถูกหรือผิดสตงก็จะเป็นหน่วยงานที่เข้าไปดูให้หน่วยงานท่านว่าเอ้ยจะทำอะไรมีข้อบกพร่องไหม เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขไม่ให้ทำผิดอยู่อีก นี่คือภาพที่อยากให้หน่วยรับตรวจมองสตงในอีกมุมหนึ่งเลยนะครับเหมือนบริษัทเอกชนน่ะเขาจะจ้างผู้สอบบัญชีภายนอกเข้ามาช่วยดูว่าผู้บริหารก็จะต้องจ้างมาเลยนะบริษัทแพงๆ บริษัทแพงๆเพื่อเข้ามาดูว่าบริษัทเขามีข้อบกพร่องอะไรบ้างเจ้าหน้าที่หน่วยแผนกไหนมีข้อบกพร่องเราอยากให้ หน่วยงานของรัฐผู้บริหารหน่วยงานของรัฐมองภาพสตงอย่างนั้นว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้โกงนะไม่ทุจริตไม่อยากให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานเราอะแต่ในข้อบกพร่องที่ผ่านมามันมีข้อบกพร่องอะไรอยู่สตงช่วยมาตรวจเราแทนทีช่วยมาตรวจทีแล้วช่วยบอกเขาให้รับรู้ว่า หน่วยงานเขาหน่วยไหนเจ้าหน้าที่คนไหนปฏิบัติบกพร่องนี่ไม่ได้พูดเรื่องทุจริตไม่ได้พูดเรื่องเสียหายกฎระเบียบราชการมีเยอะ เพราะนั้นเนี่ยอยากให้หน่วยรับตรวจมองภาพสตงใหม่
ค่ะ
มองว่าอ๋อเขามาช่วยมาดูว่าการทำงานของเรามีข้อบกพร่องอะไรบ้างนะมีอะไรที่เราจะต้องแก้ไขนี่คือสิ่งที่เราจะทำ ต้องทำให้เกิดธรรมาภิบาลในองค์กร นี่คือสิ่งที่มันจะต้องเกิดเพราะนั้นเนี่ยในการพัฒนาคนที่ผมบอกคนดีคนเก่งของสตงมันจะเป็นตัวช่วยให้เกิดความมั่นใจ กับหน่วยรับตรวจว่าเฮ้ยคนสตงเนี่ย มีความรู้นะเนี่ยแล้วมีจริยธรรมมีคุณธรรมนะในการตรวจ
ค่ะ
ไม่ได้ไปคิดว่าเฮ้ยจะต้องจับผิดไม่ต้องไปคิด เหมือนกับมีไบแอดกับใครนะในการทำงานเป็นธรรมตามหน้าที่ แล้วเราก็ให้ความเห็นตามหน้าที่ เพื่อให้เขาไปปรับปรุงแก้ไข หรือถ้าปฏิบัติไม่ได้เราก็มีมาตรา57คุณถามเรามาเราตอบไป ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องปฏิบัติงานเนี่ยผมอยากฝากให้ ผู้บริหารหน่วยรับตรวจหรือเจ้าหน้าที่หน่วยรับตรวจเนี่ยได้เข้าใจบทบาทสตงอันที่หนึ่ง อันที่สอง เราอยากให้เข้าใจว่ากฎระเบียบมันมีเยอะ ทุกคนทำมันอาจจะผิดกฎระเบียบได้อย่างที่ผมพยายามทำจะบอกทุกคนแต่ทุกคนต้องกล้าทำ ต้องกล้านะภายใต้เราทำเราไม่ได้มีเจตนาทุจริต
ครับ
ไม่ต้องบอกว่าไม่เอาทำเดี๋ยวสตง.มาตรวจแต่ก่อนได้ยินคำนี้บ่อยๆต่อไปนี้เนี่ยเฮ้ยทำไปเราไม่มีเจตนาทุจริตแล้วเราไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายสตง.มาตรวจดีซะอีกจะได้มาดูว่าเรายังบกพร่องอะไรบ้าง
มากค่ะ
นี่คือสำหรับหน่วยรับตรวจเพื่อให้กล้าในการใช้จ่ายเงินกล้าในการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะสร้างความมั่นใจนอกจากหน่วยตรวจจะสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่า ต่อไปสตง.จะตรวจเงินของท่านให้เห็นภาพว่าเงินของแผ่นดินที่เป็นเงินของประชาชนทั้งชาติซึ่งเป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย เมื่อไปสตง.เนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะเห็นเงินทั้งหมดว่าเงินงบประมาณทั้งหมดที่จะถูกนำไปใช้เนี่ย มันไปไหนบ้างใช้ทำอะไรไปบ้างในแต่ละปี ให้เห็นภาพรวมของการใช้งบประมาณของประเทศ อะไรที่เกิดผลสำฤทธิ์บ้างอะไรไม่เกิดผลสำฤทธิ์เราจะอยากให้เห็นภาพนั้นให้เกิดให้แก่ประชาชน ว่าให้เห็นว่าประสิทธิภาพในการใช้จ่ายเงินของหน่วยงานของรัฐ กับผลสำฤทธิ์ในการใช้จ่ายเงินของรัฐที่ไปทำให้เกิดถนนสะพานมีการใช้ประโยชน์อย่างไร อยากให้ภาพนั้นเกิดกับ ประชาชนจากการผลการตรวจสอบสตง.นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเราต่อไปเราคาดหวังอีกว่าเมื่อประชาชนรับรู้ว่าสตง.ทำหน้าที่นี้แล้วให้เกิดประชาชนจะเข้ามาส่วนร่วมในการตรวจสอบกับเราจะทำให้การตรวจสอบของเราเนี่ย มี impact มีความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆมีกับประชาชน นี่ให้เห็นภาพอย่างนี้เราก็ยังฝากความหวังว่าอีก6ปีข้างหน้านะสตง.ของเราจะเป็นภาพอีกภาพหนึ่งในการทำงานไม่ว่าจะเป็นของหน่วยรับตรวจหรือประชาชนครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้ฟังนะคะมีแนวคิดของท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะท่านมณเฑียรเจริญผลดิฉันเชื่อว่าเราคงจะได้รู้จักกับสตง.มากขึ้นแล้วก็เห็นแนวทางในการบริหารกันมากขึ้นไม่ต้องกลัวสตง.นะคะเราทำความรู้จักกันเป็นเพื่อนกันเพื่อที่จะก้าวไปในทางที่ถูกที่ควรใช้เงินงบประมาณแผ่นดินให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ
ครับ
และสุดท้ายนี้เราก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับช่องทางในการที่จะเผยแพร่รายการนี้กันนิดนึง
ครับ นอกจากคุณผู้ฟังจะรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับ ได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะครับ เวลา 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรับฟังรายการได้ทาง ช่องทางของสตงนะครับ ก็คือ Facebook Live แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ในวันและเวลาเดียวกันกับที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สาระความรู้ต่างๆ รวมถึงเว็บแอปพลิเคชันอย่างที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไปแล้วนะครับ ได้ที่ www.audit.go.th รวมถึงช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok รวมไปถึงแอปพลิเคชัน X ด้วยครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านมณเฑียรเจริญผลท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณคุณณัฐพัฒน์นะครับขอบคุณคุณธน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พัฒน์ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ค่ะแล้วเวลาของรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงวันนี้หมดแล้วนะคะท่านมณเฑียรเจริญผลคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องและโฟนณประภัสเฉลิมสินหิรัญลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักษ์เงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์